Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. Still rocking the show, still feeling the flow.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกท่าของอีนะครับ เป็นท่าที่เคยปล่อยคลิปไปแล้วนะครับ part สองนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับ ว่าท่าไขว้แขน แบบนี้ ทำยังไงนะครับ ท่านี้นะครับ ก่อนที่เราจะไขว้แขนเนี่ย พยายามให้โซ่ ไปคนละจังหวะนะครับ อย่าให้ไปจังหวะเดียวกันแบบนี้ ให้มันวิ่งคนละจังหวะเห็นไหมครับ มือซ้ายกับมือขวาเนี่ย มันจะไม่ไปพร้อมกัน นี่คือสำคัญเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มท่า พอเราเริ่มเนี่ย เราก็จะเริ่มสมมุติถ้าถนัดขวาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถนัดขวาเนี่ย เราจะเริ่มไขว้จากทางซ้ายก่อน คือ มือขวา เห็นไหมครับสอดไปทางมือซ้ายมือซ้าย ข้างบนมือขวา ทีนี้ก็เริ่มไขว้เลยครับ คือ มันก็ยากที่จะอธิบายนะครับต้องลองนะครับท่านี้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ช่วงไหล่นะครับไหล่เอวเนี่ย เราต้องเอียงให้มันนิดนึง นะครับ นะครับคือต้องลองไขว้หลายๆครั้งนะครับ แรกๆเนี่ยมันจะชน หรืออีกวิธีหนึ่ง แบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไขว้ครั้งเดียวแล้วก็ดึงกลับ ปั๊บ ดึงกลับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ ง่ายสำหรับ ตอนสตาร์ทแรกๆนะ เห็นไหมครับ ไขว้แล้วก็กลับมาท่า standby เหมือนเดิม ไขว้อันนี้ ครับ นะ ครับ เริ่มข้างเดียวก่อนก็ได้ ครับ พอเราคิดว่าเราคล่องแล้วทีเนี้ย เราก็ ไขว้แบบนี้เลย เห็นไหมครับมือขวาข้างล่างบนล่างบนล่าง คือเราอย่าหยุดนะครับถ้าหยุดเนี่ย ถ้าเราหยุดนี่มันก็จะพันเลยนะครับ ความหมายของผมของท่านี้ก็คือ ตอนที่เราหมุน และเราเริ่มไขว้แขนเงี้ย เราก็ไขว้แขนตลอดเลยเราอย่าไปกังวลเรื่องโซ่นะครับโซ่เนี่ยถ้ามันได้ฉากกับตัว เห็นไหมครับถ้ามันได้ฉากกับตัวเนี่ย มันจะไม่ชนตัวเรานะครับมันจะไม่ชน มันจะไปของมันเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไป เราอย่าไป กังวลนะครับว่าโซ่มันจะหมุนไปทางทิศทางไหนเราแค่ pay attention ไปที่แขนของเรานะครับ เห็นไหมครับ มือขวาข้างบนขวาข้างล่างขวาข้างบน ล่าง คือไขว้ไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือนั่นแหละครับไหล่ ต้องไปด้วยนะครับถ้าไขว้ไปทางซ้ายก็เอียงมาทางซ้ายนะครับ มันจะช่วยให้เราฝึกท่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะ ฝึกท่านี้เนี่ย ก็คือ โซ่นะครับเวลาที่เราไขว้แขนเนี่ย สังเกตนะครับอันนี้โซ่ทางฝั่งฝ่ามือนะครับ มันจะต้องหมุนสองรอบ ทางซ้ายมือจึงจะกลับมาฝั่งนี้นะครับ คือสังเกต ลูกบอลนะครับ จะต้องอยู่ฝั่งนี้สองรอบฝั่งซ้ายสองรอบ แล้วก็กลับมาขวา มันจะหมุนไปไวมากแต่ถ้า เราสังเกตเนี่ยคอยดูนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองแล้วก็กลับมาขวาหนึ่งครั้งหนึ่งสอง คือ มันจะไปหนึ่งสองแล้วก็เราลากกลับมาแบบนี้ หนึ่งสองแล้วก็ลากกลับมา ขอดูนะครับ เห็นไหมครับสองรอบ หนึ่งรอบสองรอบ หนึ่งรอบสองรอบแล้วก็ลากกลับมาหนึ่งรอบสองรอบ นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่ จะฝึกท่านี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยให้ง่ายที่สุดคือ พอเราเริ่มไขว้แขนเนี่ยเราก็ไขว้ไปเรื่อยๆเลยครับ ให้โซ่ไปคนละจังหวะนี่คือสำคัญที่สุดนะครับคนละจังหวะของของผมหมายถึงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะไปกันคนละจังหวะมือซ้ายกับมือขวาเนี่ยจะไม่ไปพร้อมกันแบบนี้ ถ้าเราทำให้โซ่ไปคนละจังหวะได้แบบนี้ กับจังหวะที่เราไขว้แขนด้วยให้ไปคนละจังหวะเหมือนกัน อันนี้ถือว่า ถือว่าดีเลยนะครับคอยดูนะครับเห็นไหมครับ พอเริ่มไขว้เนี่ย ก็คืออย่าหยุดเลยนะครับ มือขวาขึ้นบนมือขวาลงล่างมือขวาขึ้นบนมือขวาลงล่าง ขวาขึ้นบนมือขวาลงล่าง ก็คือ อีกวิธีหนึ่งโอเคครับหลายวิธีนะครับ สมมุติว่าเราไขว้ไปทางซ้ายก่อนนี้มือขวาเนี่ย มันจะไปข้างล่างมือซ้ายใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไปข้างล่างก่อนจึงจะไปข้างบน ล่างบน นี่คือวิธีนับรอบนะครับที่ผมมาพูดถึงเมื่อกี้ว่าสองรอบเนี่ย ข้างล่างหนึ่งรอบข้างบนสองรอบเห็นไหมครับแล้วก็จะดึงโซ่กลับมา แล้วพอมาที่ขวามือ มันแค่รอบเดียว แต่ไอ้ฝั่งตรงกันข้ามมันจะอยู่สองรอบ คว่ำรอบหนึ่งหายรอบหนึ่ง แล้วพอพอกลับไปฝั่งนู้นแค่รอบเดียวหรอก คือแค่จังหวะที่ดึงลงแล้วก็ขึ้นหรอกแล้วก็กลับมาอีก ใช่ไหมอ่ะ ถ้าดู ลอง ลองนับดูกับตาเราดู อย่าลืมนะครับ เทคนิคที่ให้ไปหลายๆหลายๆวิธีมัน มันก็แค่วิธีการนะครับมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับพยายามทำบ่อยๆแล้วมันก็จะจะเก็ตเองครับผม ให้เราทำได้แค่ครั้งเดียวครั้งที่สองก็จะง่าย อย่าลืมนะครับต้องฝึกเยอะๆหลังจากจบคลิปนะครับ ที่ผมอธิบายไปเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับบางที หลายๆเทคนิคอธิบายเยอะไปมันก็ confuse เหมือนกันนะครับมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับจะให้ผมทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเสริมอะไรติชมกันมาได้นะครับจบคลิปอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ Karem TheFire Channel เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ